มาแล้วครับ รถเล็กลากรถใหญ่ครับ ครับรถเล็กลากรถใหญ่ครับ งานนี้ครับ เจอ ยันมาครับยันมาครับ ลากครับลากครับตอนนี้ลากไปอยู่นะฮะลากอยู่นะ
ไม่ไปแล้ว เปล่าเอาเปล่าไหมน้ำเปล่า
ดูลากไปไหมครับลากไปไหม
เอาเลยน้ำเปล่า กลางเลยกลางเลย
ลากแอร์บัสเข้าอู่ครับ ลากคันนี้เข้าอู่แล้วครับ สุดยอดครับช่างท็อปกับช่างกบครับช่างท็อปกับช่างกบครับ ช่างกบครับช่างกบ เจ๊ช่วยดัน
เดี๋ยวเดี๋ยวมามา ไม่ได้ไป ไม่ใช่อะไรขนาดนั้นบ่
ช่างท็อปครับช่างกบครับ เรียบร้อยครับ ช่างกบครับคันนี้เป็นอะไรครับช่างกบ
สงสัยจะขาแตกครับ
ขาแตก
อีกแล้วครับ
ขาแตกอีกแล้วครับ นี่ฮะเกียร์อยู่ตรงนี้ครับขาแตกครับ สดสดร้อนร้อน เอ่อช่างท็อปเมื่อคืนอยู่ในเหตุการณ์หรือเปล่าครับ อยู่ในเหตุการณ์ไหม
อยู่ครับ
อยู่ครับเป็นไงครับเมื่อคืนนี้ งานเสร็จไหม
เสร็จจะดันขึ้นรถ
งานเสร็จนะฮะแต่ว่าดันขึ้นรถครับ
มาแล้วเค็ม
นี่ครับ
ไปไหนอ่ะ ยังไม่เข้าเลย
นี่ครับ
หนัก
เขาพักพวงมาลัยหน่อยหนึ่ง
ยังเอ็มได้เหรอ
ช่างเอ็ม
ไป
ช่างเอ็มพลังแอลกอฮอล์เอ้ย เอาละครับดันครับดันครับ มาดันเข้ามาครับ พังก็ต้องซ่อมครับ นะเพราะว่า งานใหญ่รออยู่ครับงานใหญ่รออยู่ครับ งานใหญ่รออยู่ครับ ก็เกียร์พังนะฮะ เกียร์พังนะครับ เกียร์พังไปแล้วครับ อันนี้ นู่นฮะ รถลากอยู่ตรงนู้นครับ รถลากอยู่ตรงนู้นครับ รถลากอยู่นี่ครับ ส่วนวันนี้ฮะ เมื่อคืนสดสดร้อนๆครับ พังครับ อืม เล็กแต่แรงครับ เล็กแต่แรงครับคันนี้ มาแล้วครับ คันนี้เอาไปลากแอร์บัสน่าจะดีครับ แม่ปล่อยพวงมาลัยได้ด้วยครับ ปล่อยพวงมาลัยได้ด้วยครับ โอเคครับผม